สวัสดีค่ะ มาพบกับจันหอมอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จันหอมก็จะมาตอบ comment พี่ FC นะคะ พี่ FC ก็ถามมาว่า จันหอมผ่านกฎ YouTube หรือยังนะคะ ทำไมถึงไม่มีโฆษณาเข้ามาเลยสักทีนะคะ ค่ะ จันหอมก็จะมาบอกนะคะ ค่ะ จันหอมก็ผ่านกฎตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นถ้าผ่านกฎแล้วเขาก็ต้องให้รอประมาณ 2 อาทิตย์ หรือว่า 3 อาทิตย์นะคะ ก็จะมีอีเมลแจ้งมานะคะ ว่าให้เราทำขั้นตอนต่อๆไปนะคะ ค่ะ ตอนนั้นจันหอมก็รอนะคะ รอประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ก็ไม่เห็นมีอีเมลแจ้งมาสักทีว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ซึ่งจันหอมก็สงสัยมาก ทำไมถึงเราก็ผ่านแล้วนะคะ ผู้ติดตามก็ผ่านแล้ว ชั่วโมงก็ผ่านแล้ว แต่ทำไมไม่แจ้งเรามาให้ ทำไมไม่มีอีเมลส่งมาว่าเราต้องให้เราทำอะไรต่อนะคะ ค่ะ จันหอมก็คิดว่าเราไปสมัครอะไรผิดหรือเปล่านะคะ ตอนที่ทำ YouTube แรกๆนะคะ ทำช่องแรกๆ ก็จันหอมก็คิดตั้งนานนะคะ ไปค้นหาดูใน YouTube นะคะ ซึ่งก็จริงๆนะคะ จันหอมก็ทำผิดที่หนึ่งนะคะ จันหอมก็ ตอนนั้นจันหอมก็สมัครอยู่ประเทศ เขาต้องใส่ประเทศด้วยใช่ไหมคะ จันหอมก็ไปใส่ประเทศเมียนมานะคะ จริงๆแล้วเขาต้องใส่ประเทศไทยนะคะ ค่ะ เลยจันหอมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นประเทศไทยแล้วนะคะ ก็มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ผ่านกฎ 1,000 คน แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขาก็ให้กดเข้าร่วมได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี 3 ข้อนี้ให้เราสมัครนะคะ ตอนนี้จันหอมก็สมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือขั้นตอนที่ต้องรออีกค่ะ เขาก็ให้รอประมาณ 2 วัน 3 วัน มากสุดก็ 2 อาทิตย์นะคะ ก็ถ้าผ่านหรือไม่ผ่านเขาก็จะแจ้งมานะคะ ถ้าผ่านก็เราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ ก็เพราะแบบนี้นะคะ โฆษณาถึงไม่เข้าสักทีนะคะ ก็หมดข้อสงสัยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วจันหอมก็จะมีคำถามด้วยนะคะ จันหอมก็อยากถามพี่ๆ FC ว่าอยากให้จันหอมทำคลิปแนวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ